สวัสดีค่ะ มาพบกับงานฝีมือ by หญิงหญิงนะคะ วันนี้จะมาแบ่งปันวิธีการพับเหรียญโปรยทานอย่างง่าย วันนี้เราจะมาทำในรูปแบบของดอกแคคตัสกันนะคะ หรือว่าดอกกระบองเพชรนั่นเอง สวยงามน่ารักทำง่ายนะคะ เราสามารถเก็บเหรียญภายหลังก็ได้นะคะ ด้านหลังของเราก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ นอกจากนี้เราก็จะมีการตกแต่งด้วยอุปกรณ์เพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับดอกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์และวิธีทำกันเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ขอฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ สำหรับอุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมนะคะ ก็จะมีริบบิ้นจำนวนสองชุด ชุดแรกจำนวนสี่เส้นนะคะ ความยาวเส้นละ ยี่สิบแปด นิ้ว ชุดที่สองจำนวนแปดเส้น ความยาวเส้นละแปดนิ้ว แล้วก็จะมีเหรียญกรรไกร แล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งนะคะ พร้อมแล้วเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ เราจะมาเริ่มที่ริบบิ้นชุดแรกกันก่อนนะคะ เตรียมริบบิ้นสี่เส้น แล้วก็จะตัดปลายแหลมสองด้านแบบนี้ค่ะ เพื่อให้ง่ายเวลาที่เราสอดเข้าช่องนะคะ จากนั้นพับครึ่งริบบิ้นทั้งสี่เส้นนะคะ บีบตรงกลางให้เป็นรอยพับไว้นะคะ จากนั้นจะมาทำฐานสี่โดยเริ่มต้นจากริบบิ้นสองเส้นแรกก่อน จับริบบิ้นขึ้นมานะคะ ให้เส้นฝั่งซ้ายเป็นเส้นที่หนึ่ง ฝั่งขวาเป็นเส้นที่สองนะคะ ใช้เส้นที่สองคล้องเส้นที่หนึ่ง แบบนี้นะคะ จากนั้นนำเส้นที่สามคล้องเส้นที่สอง แล้วก็เส้นที่สี่นะคะ ใช้ส่วนที่เราพับไว้สอดเข้าไปในช่องของเส้นที่หนึ่งตรงนี้นะคะ สอดเข้าไปจากนั้นกางริบบิ้นออก นำริบบิ้นเส้นที่สามล้วงเข้าไปค่ะ จากนั้นดึงริบบิ้นทั้งสี่เส้นนะคะ ให้กระชับให้เข้าหารอยพับที่เราพับไว้นะคะ เราก็จะได้ฐานสี่แบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะมาทำฐานแปด โดยจับริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ ด้านบน เส้นด้านบนเส้นนี้วางเฉียงลงไปทางซ้ายมือ แบบนี้นะคะ แล้วก็บีบรอยพับไว้ เส้นถัดมานะคะ เป็นเส้นฝั่งซ้ายมือ เส้นด้านบนฝั่งซ้ายมือ วางเฉียงลงมาด้านล่าง แล้วก็บีบให้เป็นรอยพับนะคะ เส้นที่สาม ด้านบนวางเฉียงขึ้นไปทางขวามือนะคะ แบบนี้ แล้วก็เส้นที่สี่ จะสอดเข้าไปที่ช่องตรงนี้นะคะ สอดเข้าไปเฉียงขึ้นไปด้านบน เราก็จะได้ฐานแปดแบบนี้นะคะ ต่อไปพลิกริบบิ้นไปอีกด้านหนึ่งนะคะ ใช้มือซ้ายจับริบบิ้นประคองไว้แบบนี้ จับริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ เส้นไหนก็ได้ จับขึ้นมาแล้วใช้นิ้วทางซ้ายมือจับไว้แบบนี้ค่ะ ต่อมาเส้นถัดมาเส้นที่สอง จับวางทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สาม วางทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่นะคะ ทับเส้นที่สาม เราจะจับขึ้นมาจำนวนสี่เส้นแบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะวางเส้นริบบิ้นที่เราจับไว้ด้านล่างสุดนะคะ ไล่วางทีละเส้น เส้นล่างสุดเราก็จะวางลงไปแล้วจะจับริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาแทนนะคะ เริ่มเลยนะคะ วางริบบิ้นเส้นที่จับลงไป นำริบบิ้นเส้นด้านล่างนะคะ ขึ้นมาวางทับด้านบน เส้นถัดไปนะคะ วางลง จับเส้นด้านล่างขึ้นมาวางด้านบนนะคะ วางลงไปแล้วก็จับขึ้นมา ค่อยๆหมุนริบบิ้นไปทีละนิดนะคะ แล้วก็วางแล้วก็จับขึ้นมา เส้นถัดไปก็วางนะคะ แล้วจะไม่มีเส้นด้านล่างให้เราจับขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็จะนำริบบิ้นเส้นที่เราจับเส้นถัดมานะคะ เส้นนี้ สอดเข้าไปในช่องตรงนี้นะคะ สอดเข้าไปที่ช่องนี้เลย สอดเข้าไปนะคะ แล้วก็เส้นถัดมาก็คือเส้นที่เราจับเส้นนี้นะคะ ด้านล่างที่เราจับไว้ สอดเข้าที่ช่องเดียวกัน ตรงนี้นะคะ แต่จะมาออกที่ช่องถัดมานะคะ ก็คือช่องตรงนี้ สอดเข้าไปช่องเดียวกันนะคะ แล้วก็ออกตรงนี้ ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็เส้นสุดท้าย สอดเข้าที่ช่องเดียวกัน แล้วก็มาออกเส้นถัดมาเหมือนกันนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้เรากำลังจะทำเป็นลูกส้มนะคะ นี่เราเสร็จแล้วก็ดึง ไล่ดึงริบบิ้นทีละเส้นให้เข้าที่นะคะในขั้นตอนในขั้นตอนนี้จะยังไม่ต้องดึงแน่นมากนะคะ ดึงให้พอเข้าที่ไปก่อน ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ต่อไปพลิกริบบิ้นไปอีกด้านหนึ่งนะคะ เราจะจับริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้น เส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็จะวางข้ามไปสามเส้น ถ้าเราเริ่มจากเส้นนี้นะคะ เราจะนับไปอีกสามเส้น หนึ่ง สอง สาม เราก็จะวางระหว่างเส้นนี้นะคะ เส้นที่สามกับเส้นที่สี่ นี่เส้นที่สาม นี่เส้นที่สี่นะคะ เราจะวางระหว่างเส้น วางลงไปค่ะ แล้วก็เส้นถัดมานะคะ วางข้ามสามเส้นเหมือนกัน เส้นถัดมานะคะ ข้ามสาม เส้นถัดมา ข้ามสาม เส้นนี้ก็ข้ามสามนะคะ แล้วตอนนี้เราเหลืออยู่สามเส้น เราเหลือริบบิ้นสามเส้นตัวนี้ ต่อไปเราจะเป็นการสอดนะคะ สอดทั้งสามเส้นเลย เริ่มที่ริบบิ้นเส้นถัดมาเส้นนี้นะคะ เราจะใช้ปลายสอดเข้าที่ช่องตรงนี้นะคะ ก็คือเส้นถัดจากเส้นที่เราข้ามเมื่อกี้ เส้นนี้ที่เราข้าม เราจะใช้เส้นนี้สอดเข้าที่ช่องถัดมานะคะ สอดตรงนี้เลย แล้วก็เส้นที่สองนะคะ เส้นถัดมาที่สอง เราจะสอดเข้าที่ช่องเดียวกัน ตรงนี้นะคะ แต่จะมาออกในเส้นถัดมาก็คือเส้นนี้ สอดเข้าไปที่ช่องเดียวกันนะคะ แต่ปลายริบบิ้นจะมาออกที่เส้นถัดมาตรงนี้นะคะ เส้นที่สาม เส้นนี้นะคะ สอดเข้าที่ช่องเดียวกัน แต่จะมาออกที่เส้นถัดไปนะคะ สอดที่ช่องเดียวกัน แล้วก็ออกมาตรงนี้ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นก็ไล่ดึงทีละเส้นให้เข้าที่ให้กระชับนะคะก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ยังไม่แน่นมากนะคะ ต่อไปเราก็จะพลิกไปอีกด้านหนึ่ง เพื่อเก็บเส้นริบบิ้นให้แน่นมากขึ้นนะคะ โดยจับริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้น วางสอด สอดลอดไปสามช่องนะคะ ก็คือช่องหนึ่ง สอง สาม ปลายริบบิ้นก็จะมาออกตรงนี้นะคะ สอดเข้าไปลอดสามช่อง ไปตามแนวของเส้นริบบิ้นเลยนะคะเส้นถัดไป ลอดสาม ทำทั้งแปดเส้นเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ ครบทั้งแปดเส้นนะคะ เราก็จะดึง ดึงริบบิ้นให้กระชับมากขึ้นนะคะ ในดึงรอบนี้จะทำให้เป็นลูกส้มที่แน่นขึ้นนะคะ ได้รูปทรงที่สวยงาม ตัวนี้เราจะเก็บเหรียญเลยก็ได้นะคะ หรือว่าจะเก็บภายหลังก็ได้ ทำเสร็จเราค่อยเก็บเหรียญก็ได้ค่ะ ไล่ดึงให้กระชับนะคะ ดึงเบามือแต่ก็ไล่ดึงทีละเส้นนะคะ เขาจะได้เข้ากระชับพร้อมๆกัน ถ้าดึงแน่นบางเส้นมันก็อาจจะทำให้ไม่เข้า ไม่เข้าที่นะคะ ไล่ดึงน้ำหนักมือให้เท่าๆกัน เขาก็จะได้ลูกส้มที่ได้ทรงสวยๆนะคะ เสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ อีกด้านก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ไปเราจะสอดเส้นริบบิ้นสีขาวนะคะ ที่เราเตรียมไว้แปดเส้น เข้าที่ด้านหลังนะคะ โดยลอดสามช่อง แล้วก็จะมาออกเป็นเส้นคู่กับสีส้มนะคะ สอดเข้าไปแบบนี้นะคะ ลอดสาม หนึ่ง สอง สาม จากนั้นก็ดึงนะคะ ให้พอเห็นปลายริบบิ้นแบบนี้นะคะ ไม่ต้องดึงให้ชิดมาก ต่อไป เส้นที่สองนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็จะได้ริบบิ้นเป็นเส้นคู่แบบนี้นะคะ เส้นคู่ขาวส้ม ต่อไปพลิกมาที่ด้านหน้านะคะ ก่อนที่เราจะไปสอดนะคะ ให้เรามาดูที่ปลายริบบิ้นก่อนนะคะ เราจะตัดให้เท่ากันนะคะ ให้ริบบิ้นสองเส้นมีขนาดเท่ากัน เพราะว่าเวลาที่เราสอดเข้าช่องจะได้สอดง่ายๆนะคะ เส้นริบบิ้น เราจะ อาจจะไม่เท่ากันนะคะ เพราะว่าจังหวะการดึงของแต่ละคน อาจจะไม่เท่ากันนะคะ ถ้าไม่เท่ากันเราก็มาตัดนะคะ เวลาที่เราสอดเข้าช่องจะได้ทำไปพร้อมๆกันทั้งสองเส้นเลย แบบนี้นะคะ เราก็จะได้เส้นที่มีขนาดเท่ากันแล้วแบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะมาทำดอก โดยเริ่มจากริบบิ้นเส้นคู่ด้านบนก่อนนะคะ จับริบบิ้นคู่นี้ บิดไปทางขวามือในลักษณะนี้นะคะ จากนั้น บิดปลายลงเข้าหาตัวของเราในลักษณะนี้ เราจะสอดเข้าที่ช่องนี้นะคะ เป็นช่องของเส้นถัดมา ช่องตรงนี้ สอดทั้งสองเส้นลงไปเลยนะคะ ปลายริบบิ้นก็จะมาออกตรงส่วนนี้นะคะ ตรงนี้ แล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงให้ได้ประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องดึงแน่นมากนะคะ เส้นถัดมา คู่ต่อมานะคะ คู่นี้ บิดไปทางขวามือ แล้วก็บิดคว่ำลงนะคะ แบบนี้ แล้วก็สอดเข้าที่ช่องถัดมา ช่องนี้นะคะ เขาก็จะลอดมาสามช่องนะคะ ริบบิ้นจะลอดมาสามช่องก็คือ หนึ่ง สอง สาม ปลายริบบิ้นก็จะมาออกตรงนี้นะคะ เส้นถัดมานะคะ บิดไปทางขวามือ แล้วก็บิดปลายลงด้านล่าง ทำจนครบทั้งแปดคู่นะคะ ตัวนี้ก็จะลอดสาม ก็เส้นสุดท้ายนะคะ คู่สุดท้าย จากนั้นครบทั้งแปดคู่นะคะ เราก็จะค่อยๆดึง แต่ละคู่ให้เข้าที่นะคะ ให้ขนาดกลีบดอกเท่าๆกัน ให้สวยงามตามที่เราชอบเลยนะคะ ได้ขนาดดอกตามที่เราพอใจนะคะ เราก็จะพลิกไปที่ด้านหลัง เพื่อมาเก็บเส้นริบบิ้นที่ด้านหลังนะคะ โดยนำริบบิ้นขึ้นมานะคะ แล้วก็สอดเข้าไปที่ช่องตรงนี้นะคะ ตามแนวแล้วก็ลอดลอดสามเส้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม ก็คือสอดไปตามแนวลอดสามเส้น โดยเราจะสอดอยู่ที่ด้านบนของเส้นสีขาวนะคะ เส้นนี้สีขาวที่เราสอดไปเมื่อกี้นะคะ เราจะใช้เส้นคู่สอดขึ้นไปที่ด้านบน สอดด้านบนของเส้นสีขาวนะคะ เขาก็จะมาออกตรงนี้ ถ้าสอดด้านล่างจะไม่มีแนวเส้นให้ออกนะคะ เส้นถัดมานะคะ สอดเข้าที่ด้านบนเส้นสีขาว ลอดสามช่องนะคะ ก็จะมาออกตรงนี้ สอดเก็บให้ครบทั้งแปดคู่เลยนะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะมาตัดส่วนเกินออกนะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะมาติดอุปกรณ์นะคะ หรือเรียกว่าสังวาลนะคะ เพื่อตกแต่งให้สวยงามมากขึ้น แบบนี้นะคะ เราก็จะเก็บเหรียญด้านหลังนะคะ แบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เราก็จะได้ดอกแคคตัสสวยๆแบบนี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อคิดเห็นหรือข้อสงสัยยังไง รบกวนคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ แล้วก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ